มาร่วมสร้างทางธรรมล้ำเลอค่าบวชชีวาเพื่อแทนคุณบุญยิ่งใหญ่ ตอบแทนรักบิดามารดาไว้ ร่วมก้าวไปสู่ธรรมอันนำทาง
อะธัมโม จะวินาโส
วัดห้วงโสม ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ขอเชิญชวนสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบทหมู่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สิบหกนาฬิกา พิธีปลงผมนาค สิบแปดนาฬิกา พิธีสมโภชนาค วันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน แปดนาฬิกาพิธีแห่นาคเข้าอุโบสถ สิบนาฬิกาสามสิบนาที พิธีฉลองพระบวชใหม่ จึงขอบอกบุญ ขอเชิญชวน สาธุชน ผู้มีจิตศรัทธา ผู้ใจเป็นกุศลทั้งหลาย ร่วมเป็นเจ้าภาพเครื่องอัฐบริขาร องค์ละ หนึ่งพัน บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังศรัทธาของท่านและขอเชิญชวนกุลบุตรร่วมสมัครบรรพชาอุปสมบทเพื่อซึมซับและต่ออายุพระพุทธศาสนา บวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามหรือจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระสมุสุชาติมันตชาโตเจ้าอาวาสวัดห้วงโสม ผู้จัดการงาน ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ชื่อบัญชีวัดห้วงโสม หรือสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดห้วงโสม ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมเป็นเจ้าภาพเครื่องอัฐบริขาร ร่วมสมัครบรรพชาอุปสมบทเพื่อซึมซับและต่ออายุพระพุทธศาสนาได้มหากุศลใหญ่
อะธัมโม จะวินาโส